แต่อย่างนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุโขสุขคนค่ะ เบิร์ดทุกหม่องทุกบอนค่ะวันนี้น้องปุ๋ยปทุมราช Channel ค่ะพาพี่น้องมาพบมาพอ
ยานโลด
การผสมพันธุ์นะคะงัว
เงื่อนนี้เนาะ
รุ่นค่ะพี่น้อง แลนน้ำวสันนะ <laughs> มาเพิ่งว่าใหญ่งัวงามค่ะ ตัวนี้แหละค่ะพิเศษนะคะ ตัวนี้ละปุ๋ยมักแห้งๆมักตัวนี้ละพี่น้อง
ง่ายเนาะลูกของเขาเสีย
ฮะ ได้อยู่
ตอนนี้กำลังสีลงรถค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
มาหาสาวค่ะมาหาสาวสมแท้สมจริงค่ะ
ลูกเลี้ยงไหมาน้าที่ปุที่สิ
พ่อพันธุ์แบบงามนะคะ
อ้วนที่ปุที่ปิ เอาหัวมาให้เลย
เฮ้ย
น้องขอให้น้องอย่างนั้น
แตกคือพอได้ชื่อเขาก็แตกอยู่นี่ ย่านมันย่านยังไงย่านซื้อฉีดยาคุ้มฉีดยาสองเที่ย ไฟของข่อยมันเป็นเนี่ย
โอ้โหมันคือหาวอยู่นั่น ตัวเถือคือกันนั่น
อืมลูกเพิ่นนี่ อัน แต่ละเหลนงามงามดาเป็นจนนั่นจมเอ้ยเล่เอ้ยเล่มันว่ามันก็ซอยเหลือเบิดขี้ในท้องมันก็เบิดความ เฮ็ดจังไหนล่ะเมียสมมาใหม่เนาะมันว่า
ผู้ใดก่อน
บักนาด มันนาที่เฮือนน่ะล่ะซอยสมมาใหม่แม่
โอ้โอ้
กำลังเป็นทหารนอเฮ็ดที่หลีอยู่
ลงแล้วค่ะลงแล้ว จ้า
บ่ไหวปานใดดอกคน ตัวเดียวบ่ เอาฝาก เอาหอยเน่ามันบ่ให้กิน ต้องคอยซื้อมาเลี้ยงอยู่ ซื้อมา80โต
โอ้มันคือหวนแถวโอ้ฝุ่นจะพูด
บ่ขอบเสื้อเนาะ
มันตีงดูว่ามันสิได้เอาเขาซอก
แล้วก็บักนี่มันก็คือบ่ยาก
มันมา
รักเรา
มันมาตอนนั้นมันไหวเนาะ ขาบก็โหลดมันก็ได้เลยตัว อันนี้น้อยๆนายๆอยู่
แล้วก็เอาดอกใจเย็น
โอ้พุ่นลูกเพิ่น
ที่ปลาอยู่ นี่หยังกบบ่ นี่ นี่ตัวเดียวมันสิดีนี่
รุ่นว่าสัตว์เนี่ยพี่น้องเอ้ย คลอเคลียคลอเคลีย
ไปได้เสือ มันเป็นนั่นอยู่หางตุ่มเดียวของข่อย
มันเป็นหยังดอกเศร้าเลย แม่ขึ้นมาเอาจักบ่อยู่
บ้ามัน
ดินนี่
ไว้เด้อบ่เชิงมัน
เพราะว่าช่วงบ่าย
แต่ว่ามัน บ่ได้ซ้อมบ่งัว
ช่วงบ่ายมันจะ ค่อยซื้อมาลง
ยิงเขียวอะ
แปดสิบโต ว่าเขาก็ ถ้าปีนี้จำเหรียญ
ขาดหาเนี่ย
สิบ หมูเนี่ยฝากให้
ชิงน้องน้อยชิงน้องน้อยพี่น้องค่ะมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งมาชมค่ะ
ยามบ่ได้ฝาก
อือหืออือหือ
ตาย
บ่ได้ง่ายดอก แม่นดิน งัวตัวนึงอยู่เฮียนอยู่หน้าก็จังซี่ จับสิดิ้นสิตาย
บ่มักแดงๆบ่มึง
<laughs>
นี่
เราอยู่
ตัวอย่างนี้มัน
เป็นมื้อเช้านี่บ่
บ่ลงที่ เขาก็ขึ้น
อืม
เปิดส่งคือขายกันมั่ว ฮะ ขายกันมั่ว
มันอยากอันนี้เนี่ยจักหน่อยค่ะ มัน
ท่านว่าอยู่ดี
ซื้อหยังเกาะ
ได้จ้ะ
<laughs> ซื้อท่านว่า <laughs> ใช่ มกรากุมภา
ท่านว่าต้นออกเสียงท่านว่า
<laughs> โอ้สามค่ะซ้อนสามซ้อนสาม
บ่ได้ง่ายดอกครับ ถ่ายคลิป
<laughs> เอ้วขออนุญาตเหี่ยวก่อนค่ะช่วงนี้
เพราะว่าคนไทยที่ส่งไทยง้อเชิงกันเป็นอีกประเทศหนึ่งนี่
เป็นอีกประเภทไหนจะบอกปากเด้อ
มันเป็นลมแปลกๆ
<laughs> เป็นประเภทไหน
ประเภทมักไทย
อ๋อ
แต่ว่าขึ้นแห้งก็เลยห้วยเมียนก็น่าว่า
ยัง ช่วงบ่ายสุดจะมี
มันแต่หมู่บ้านนี่กินเรื่องงัวตัวนี้
ผมจะเห็นมื้อเช้านี่บ่ยังไง
เห็นเมื่อเช้านี่เนี่ยจังว่า
บ่อันข้าวแรงมาเห็นอยู่
เขามา เห็นอยู่โอ้ยสิลุง
เออ
บ่แต่
น้ำมันออกแต่เมื่อวานนี้เห็นเหี่ยว
แม่นครับทางออกอยู่ทุกมื้อนี้เฮาตัดขึ้น
โอ้
ขึ้น มันจะเริ่มต้นแม่น ขุนเต็มเต็มเป็นหนาที่ห้องอันนั้น
เนี่ยค่ะ รูปร่างสรีระใหญ่โตมโหฬารมหึมาค่ะ รุ่นใหญ่ไซส์จัมโบ้เลยค่ะพี่น้อง
นี่นี่
มันได้ลูกจักตัวแล้วแม่
ตัวหนึ่ง
ตัวนั้นบ่เต้นดองๆนั่นบ่
ขันนอกมันน้อย
ไม่ลูกมันอยู่บ่คือลูกอีอยู่ในคอก
ลูกนี่
บ่เอาอันนี้ ลูกมันไปไส
ลูกมันอันป่วย
โอ้
ป่วยมันตาย
โอ้ตัวที่ตายนั่นบ่ค่ะโอ้
แม่
เอ้ามันได้จักอันนี้มันก็ขึ้นไวแท้
3 เดือน
ขันนอกมันน้อยๆสิเนี่ย
ลูกมันนั่นบ่โอ้3 เดือนก็แม่มันก็ขึ้นอีกล่ะ
มันตัวนั้นก็อันมันก็อันมันจะลูกได้2-3 เดือนมันขึ้นอยู่ได้งัวคอก
โอ้ ค่ะ โอ้
บ่ค่อยโดนจักเทื่อมันว่า 2-3 เดือน
ค่ะ โอ้
ง่วงหยาเนี่ยค่ะ
ไวเนาะ
มันว่าสิงัวโตบ่แม่นเขาจะว่ามีแต่งัวหลาตัวเนี้ยขึ้นไวปานนี้
<laughs> จังว่า
อันนี้มันก็
ค่ะ2-3 เดือนก็ขึ้นอีกแล้วว่ามันก็อยู่ทางได้ลูก <laughs> เนาะ
คือว่าไปสั่น
อยู่ทางสมบ่ลูกแล้ว
อันแม่มันน่ะก็ท้องใหญ่ได้นั่นลูกมันตายเลยแม่มันก็ท้อง5
ค่ะ
เดือนได้นั่นตัวอยู่ในคอก
โอ้ โอ้
มันก็ออกเดือนธันวาหมอนี่แต่ว่าแม่มันนั่นอยู่ว่ามันสิฮอด5 เดือนแล้วว่าซั่นแม่มันท้อง
งานหมด
จ๊ะเอ๋
มันสมมาได้นั่นแม่มันนั่นกำลังอันนี้จักหน่อยก็ให้ลูกเต้านม
อัดไปโลดอัดหัวอาหาร
สมดูหลายก็ที่ตนตาแต่มันออกที่ตน
<laughs>
ยามมันเจ็บท้องออกแต่ที่ต้นในตนคือคน
เออ เออ
ตัวสิออกได้เขาก็ได้
อืม
ถ้าที่ตนคือหยัง
ไปแล้วเว้ยนี่ ไปแล้วดิ
เดี๋ยวจะเข้าไป
บ่ได้ง่ายเนาะคันเนี่ย
คือบ่เอาใจอันนี้ให้มันอันบ่ให้มันดีดแน่
มันบ่มักใส่ซองมันจะบ่ถึง
ลำไยนี่บ่ว่าบ้านไผ
ลำไยลบคน
บ่เริ่มเทิมเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ
พอพันก็ดีแม่กะแดงว่าหั่นโคตรขายลงน้ำเนี่ย
เออ พ่อพันธุ์ก็ดีนั่นแหล้ว เพชรงามน้ำหนึ่งเลยนี่ มากหลายตัวนี้
แม่นี่มันบ่งาม
ขวัญใจน้องปุ๋ยเลยนี่
จำมัน
บักเทิกตัวนี้โว้ย
ที่เจ้าข่อยขายมีย้อนจักมันพอใดบ่มี
ผสมให้
เออ เพราะมันเป็นหมันอยู่ เลือด50จักสิ มันเฮ็ดคือหนังหนาดีเด้น้องมัน
ช่างจักเทื่อก็มันจังสิเป็นของแท้
หือ
บักหลายหนึงบ่ค่ะเซิงจักเทื่อจังสิเป็นเหรียญร้อย
ถ้าเล่นเลือดร้อยมันสิมี F1 F2 F3 ครับจึงมาเป็นร้อย
อืมหนึ่งสองสามสามเทื่อบ่ค่ะ
หาว่า F4 อัน ได้ปรับปรุงสายพันธุ์มันหลายปีตัวสิมาเป็นร้อย
อืม
เห็นถือว่าสื่อที่เขาปรับปรุงไว้แล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถ้าถามว่าร้อย ร้อยของเขากับร้อยเฮา
<laughs> ร้อยเข้าเจ้าจักจำได้ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่น้องพี่น้องอุ้ย
บ้านเฮามันเล่นงัวโครงสร้างครับเขาบ่ได้เล่นงัวร้อย
งามอยู่
อืม
สบายดี คิดดี
เราไปอยู่จังไดล่ะอยู่นี่
อยู่พุ่นอยู่นำผู้หญิง
อืม โอ้ย
ต้นนั้น คิดอยู่
หมาดบ่ตกเลยค่ะพี่น้อง
สมต้นนั้นสมอยู่ หน้าผู้หญิงตุ้ย
บรามันบรามันค่ะตอนนี้เป็นที่นิยมฮิตฮอต กันมากๆเลยอยู่ไสก็มีแต่บรามัน
คิดว่าตัวนั้นสิสมมีหน้าผู้หญิงตุ้ย
พันกิโลอยู่บ่คะมันหนักอยู่บ่นี่
แม่
แม่นครับ
อ๋อ <laughs> เป็นตันพุ่นวุ้ย
เป็นตัน แม่นครับ บ่ได้ขุนเพิ่นคันขุนเพิ่นก็ตันกว่าพุ่น
ขุนขึ้นมาเสียนเสื่องได้
มันโดดบ่ขึ้นสิบ่มันหนักเนาะ
หนักหนอก
นี่จะรีดน้ำเสียเขาเนี่ยมา ไปเพิ่นนั่น เป็นหมอสมเทียมนั่นตัวเกียงัวสมอะไรคนทื่นบาด
บ่
จบเลย เพื่อว่าคือได้ซื้อเฮ็ดเด้อ
คืออยู่หั่นแหล้ว
ทั้งน้ำยากันยิบไปหนาเพิ่น โอ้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 
เดี๋ยวจังว่า
ดากมันขึ้นนี่มันไปซองมันขอกหมู ตัวนี้แม่ว่า
อยู่ฟาร์มเราเฮงบักหลายหนึ่ง
ไปเบิ่งดูจังว่า
เออหนุ่มน้อยมันน่ะ
เห็นเลือดตัวนี้ซุ่มน้อยนั่น
เออมันกำลังเออ
แต่ของบ่มัก
ซุ่มนั้นหาวคือหยังอีกเด้เอาว่าเออปล่อยออกมาโว้โดดดังดังโดดมีแต่สินำอย่างเดียว
คันลูก คันมันลูกแม่ให้ค่าอยู่สมที่6 7
กำลังหัดสุ่ม
อันนี้ลูกแม่ลูกเป็น ใช่ลูกสาวคนกินเลือด
เจ้าหมู
ชัดเจนสมติดแล้วก็ติด
แต่ตอนนั้นผมบ่ยากเนาะ เจ้ามากกับเจ็ดเดือน
ฮัลโหลฮัลโหล one two three เช็ดเช็ดเช็ด
ว่าสิเอากับพ่อที่นอน
ทับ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 
พ่อที่
ไม่ได้เอาแบบ หงแดง
ไปอเมริกาบ่
โครงสร้างดีคือ ว่าง่ายๆว่า
เอาลูก ตัวนี้เพิ่นก็ยังมาสมบักกัน
อะโมอะโม
บ่แม่มันน่ะ
เมียมันเขาขายนี่เหรอตัว
บ่อีนี่ล่ะ ลูกบักดำ แม่มันลูกบักดำกับน้องมันน่ะ
มัน <laughs> งัวมองหน้า
มันคือว่าไง ผมว่าบ่ใจแนวคนอยู่เนี่ย เป็นคน เพิ่นว่าอันนั้น ว่า
แล้วบ่ล่ะบ่ดำหน้า เสียครับ แล้วบ่ล่ะบ่ดำหน้า
ย่างครับนั่งดงไปเลยดำซอยเด้อ
ครับมื้อใดล่ะ สิเริ่มมื้อใด
ตอนนี้กำลังมองหน้าค่ะ <laughs> มองหน้ามองหาตากล้องไว้
ค่อยซ่อมไปแล้ว ใจไปฮอดก็เปลี่ยน